สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ลูกสาวหล่าสิพามาเก็บอันผักใบบัวบกจ้า นี่มาเบิ่งนำลูกสาวหล่า นี่ ใบบัวบกฝรั่งจ้าลูกสาวหล่าเพิ่งเก็บเป็นครั้งแรกเนาะค่ะเนาะนี่ นี่จ้ะ ยอดอวบๆงามๆจ้ะนี่ เป็นตาแจวปนแสบเนาะจ้ะนี่ใบบัวบกฝรั่งจ้ะ งามหลายอุ้ย มื้อนี้ลูกสาวหล่าสิพามาเก็บผักหนอกจ้ะเบิ่งนี่จ้างามโอลัว แม่นหมดได้จ้ะนี่ นี่ ป่าผักหนอกจะเบิ่งพูน อ่อนซ่อนคัก นี่จ้ะ งามหลาย เบิ่งนี่อุ้ยห่าวออกมา
เอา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 
นี่
อืม
งามหลายจ้ะพี่น้องผักหนอกเอาไปกินกับป่นเนาะ ป่นปลามานี่หูยกับลาบเนาะ
กินกับป่นกับลาบ
ลาบลาวใส่สมบักฮุงนี่คือสิแซ่บหลายจ้ะผักหนอกอังกฤษ ผักใบบัวบกจะงามหลายปื๊ดพุ่นยอดอ่อนๆเป็นตาแซ่บ มื้อนี้ลูกสาวหลาพามาเก็บผัก ใบบัวบกจ้า แม่นหมดได้จ้ะนั่นพี่น้องเอ้ยเบิ่งแม่พี่น้องงามงามเบิ่งผัก เบิ่งพี่น้องผักหนอกฝรั่งงามงามพุ่น เบิ่งยอดอัวรูอ่ะ พี่น้องเบิ่งผักหนอก นี่จ้ะ งามงามใบงามงามสุดรวยเบิ่งจ้ะ บ่ได้เอามีดมาเนาะจ้ะนี่โอ้ เนาะ เฮ็ดจังใดเอาเหรอพี่น้อง ลกเอาเลยเนาะจ้ะเนาะนี่ เพราะมันงามเนี่ยนะเขาจังมาเลือกเอา เบิ่งจ้ะนี่ เนาะห่าวเอาหรือจังเลือกเอา อืมดึงเอาหัวตำแย่จ้ะขั้นกระซาม อุ้ย ห่าวเอาเลยจ้ะนี่เบิ่งนี่ อืม นี่จังค่อยเลือกเอาเนาะจ้ะเนาะ นี่ ถอนเอาจ้ะนี่ อู้ยาวดีคักจ้ะ กินกับป่น คือสิแซ่บปะโท อืม นี่จ้ะดับแนวของเขา อืมเบิ่ง ปาด นี่ ปาดเต็ม
อันนี้อันนี้ไม่ได้ดึงเอาหลายอันนี้
งามงามอ่อนซ้อนคักแน่ เอ้ยงามคักแน่เนาะพี่เบิ่ง
งามเนาะ
อื
เบ้อ
ม
ถุงมือก็ใส่ข้างเดียวเด้อพี่น้อง
ใจกลางเดียว
เพราะว่าอีกข้างหนึ่งเอาไว้จับกล้อง
จับกล้อง นี่จ้า นี่ อันนี้ก็กองเอเล่อยู่หยอดงามๆอัวๆ ปื้อเอาหอดอัน
เอาหอดขี้ดิน
<laughs> หอดขี้ดิน
เอาหอดอันต้นอัน อันต้นบกหานพี่น้องเอ้ย
มองงานเอามาเหมือนจังมาเลือกเอานี่
เอาเลือกเอาวันนี้
ผักเสียนพี่น้องเบิ่งลำใหญ่ๆงามๆปาด
ไม่กล้า ไม่กล้าเด็ดอ่ะ
งามคัก
ไม่กล้าเด็ดอ่ะ
อุ้ยฮัก
อืมดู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 มันสูงขนาดไหนื
อ ม ต้นยังใหญ่อวบงามคักแท้เนาะ
ที่เด็ดดีบดิดเลยเนาะ
<laughs> เด็ดเร็วๆ
ก็เด็ดตัวเจ้า
อืม
เด็ดเองกินเอง
อุ้ย เบิ่งว่ะ
ไว้ขี้นก
อุ้ยลำคือมาอวบมาหักเปาะดีแท้จ้ะ ปาด
อันนั้นไม่ต้องเอาเลยขี้นก
เมืองข้างทางแม่นหมด <laughs> อุ้ยเบิ่งว่ะ สวยงาม พุ่นผักซี่ล้อม
ชีลอมในดงผักชีลอมอุ้ยชายคลองเลยเนี่ย
อืม เนาะ นี่ยอดอวบๆนี่ ข้างดงผักซี่ล้อมจะเบิ่ง อืมชายคลอง เดี๋ยวเอา นี่จ้ะ อือฮึ เป็นตะกินเนาะพี่เนาะ เนี่ยกำลังจอดอกกำลังแสบจ้ะ ป้าจะเริ่มมองใดเฮา อืม อุ้ย สวยเนาะพี่เนาะอือ เบิ่งจ้า เนาะ งาม เอาไปฝากไผเนาะบัดนี้นี่ <laughs> ตรงนั้นอวบๆเลย สวอนไม่ไปเลยพี่ดีเบิง
มันยังมีอันนั้นเนาะ
อือฮึ เบิงจ้านี่ กำลังออกดอกอันนี้ก็คันแสบ
ที่อย่างนี้คือ สะบัดแมลง สะบัดแมลง
ไม่มีเนตโต้หรอก
น่ะ คันแล้วเนี่ย
อืม
แขนสั้นเด้อ ตอนนี้เอาแต่ดอกแล้ว
อือฮึ อันนั้นก็ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวตกนั่น <laughs> สองอันนั่น
มา ตายแล้วไม่มีขนมให้อ่ะ มีใครมาโยนพีให้ ฮัลโหล เนี่ยมีคนเอาพีมามาโยนให้กินเนี่ย
มึง ทำไมเขาเชื่องแท้เขาไม่ตื่นคนเหรอ
เนาะเขาเขารู้ว่าเราเอาอาหารยิ่งถือถุงอย่างนี้นะเขายิ่งมา
อ๋อ
เพราะว่าเอาอาหารให้เขา ใช่ไหม
เนาะดูสิ
ให้แขกไปทำไปทำหน้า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 โพสต์เห็นไปให้มัน
สวย อือฮึ
มาเจาะอาหาร
ดูสิ น่ารัก ฮัลโหล
มันมาชนกันเนาะ มาทำเป็นหน้าอุ้ย้สวยสวยได้แค่นี้
อุ ย สวยแห้งจ้าดูอ่ะ
โอ้ไม่เอาสองตัวไม่เอาทำเป็นหน้านั้นเหรอว้ายสวย
เนาะ
ว้าย สวย
คือเชื่องดีแต่ว่า
สวย อุ้ยสวย
สวยเนาะ
ถ้ามันยกยกคออย่างนี้เนาะมันมันมันสง่าเนาะ
อือฮึ ดูสิ
ไม่รู้จะเรียกยังไง
อุ้ย ดูดู
มีอาหารให้อ่ะ
เนาะอุ้ย ดูดูกินอาหารอยู่ใต้น้ำ
พีค่ะกินพีค่ะ
ตี
พีตัวโต
ผู้ใดเอาพี่มาโยนไว้นี่
สงสัยพวกกิน fish and chips เหลือโยนให้ห่าน
โอ้ยกระเทียมสวยบ่สวยสิ
อือฮึ
จักสวยบ่สวย
สวย
สวยสวยเบิดแหละ
อวบงามอากหลากเฮ้ย
คนแม่นบ่
มันไม่ได้แก่นะนี่นะ
อือฮึ ทั้งคนทั้งผักงามพอปานกัน
มันอ้วนรั่วอยู่เลย คนก็อ้วนรั่ว
คนแม่นบ่ คนแม่นบ่อวบ
อืม
ไม่ได้เรียกอ้วนนะเนี่ยอวบ
อวบเหมือนผัก <laughs> ผักก็อวบ
เก็บแล้วก็มาเก็บเอา
เหยียบแล้วก็เก็บไม้
ยองมันลงไป
<laughs>
จะตายมือเฮาก็เป็นจังเสีย
เอาไปแท่นน้ำยานางมันบ่นี่พี่น้องเก็บเอานี่ หรือว่าเอาไปลวก
อันนี้เอาไปลวกกิน
ลวกกิน
หนึ่งสปา
มีปลาอยู่บ่
อันนี้ซื้อ เก็บผักก่อน โอ้ยหัวสากกระเทียม ปลาคือที่หลัง
มืออื่นลาบเถอะก้อยเถอะพี่ติ๋มเนาะ
อีกแหละ
เอาบ่
ก้อยละก้อยตัว
อือฮึ
เอาเอาเกก็เอาโหลด
จังสีมันก็ได้แก่ดีเนาะ พอดีมันมันเขียวดีๆนะ
กำลังมันๆกลางๆ
ลงสีดีๆนะม่วนใส่โอ้
มันก็สิบ่ค่อยดีปานใดแล้วปานนี้นะ
โอเคเนาะค่ะพี่น้องจังได้ลูกสาวหลากสิขอจบคลิปไปแต่เพียงซ้ำนี่คลิปอ่าเก็บใบบัวบกจ้าจังได้กับพ่อกันคลิปหน้าได้จ้าสวัสดีค่ะ
อืมมัน